การรักษาสุขภาพตนเองในฤดูหนาว ในฤดูหนาวอากาศก็จะเย็นนะคะ ทำให้เด็กๆไม่สบายได้ง่ายค่ะ เป็นหวัดได้ง่ายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องดูแลรักษาสุขภาพตนเองค่ะ เช่น เด็กๆจะต้องสวมเสื้อผ้าหนาๆ เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวกันนะคะ ในตอนกลางคืน เวลานอนเด็กๆก็ต้องห่มผ้า อย่าลืมสวมถุงเท้ากันด้วยนะคะ และเด็กๆจะต้องดื่มน้ำอุ่นมากๆค่ะ ร่างกายของเราจะได้อบอุ่น จะได้ไม่หนาวจนเกินไปนะคะ
เด็กๆคะเดี๋ยวคุณครูทบทวนความรู้ให้เด็กๆฟังอีกรอบนะคะ ก็คือการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายในช่วงฤดูหนาวนะคะ เด็กๆควรที่จะสวมใส่เสื้อผ้าที่มีความหนาและก็ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะ ก็อย่างเช่นเสื้อแขนยาว กางเกงขายาว สวมถุงมือ ถุงเท้า หมวกไหมพรม แล้วก็ผ้าพันคอเพื่อความอบอุ่นแก่ร่างกายของเด็กๆนะคะ และต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆออกกำลังกายคลายหนาวกันนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเตรียมออกกำลังกายกันเลยค่ะ
ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ
กับคุณกระต่ายว่องไว
ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำหนึ่งก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำสองก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำสามก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำสี่ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำห้าก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำหกก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำเจ็ดก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำแปดพวกเราแคล่วคล่องว่องไว ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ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  ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ
กับคุณกระทิงวิ่งสน
วิ่งซนหนึ่ง วิ่งซนสอง วิ่งซนสาม วิ่งซนสี่ วิ่งซนห้า วิ่งซนหก พวกเราสนุกจัง
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสำหรับการดูแลสุขภาพร่างกายในช่วงฤดูหนาวนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมทำตามที่คุณครูบอกนะคะ สวมเสื้อผ้าหนาๆ แล้วก็ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายด้วยการออกกำลังกายทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในวันต่อไปเลยค่ะ บ๊ายบาย